ไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้ก็เพิ่งปั่นอีเวนต์ eFootball Open Final มานะครับ ก็เพิ่งจะเคลียร์จบไปถึงด่านห้าแล้วนะครับ ก็ชนะสี่ตารวด ตาแรกแพ้ตอนแรกคิดว่าจะได้เล่นยาวๆแล้วแต่ก็ถือว่าผ่านมาได้ครับ ก็เหลืออีเวนต์ Matchday ฝั่งขวามือนะครับที่ยังไม่ได้ปั่น ก็เดี๋ยวว่างๆก็จะมาเล่นนะครับ ก็วันนี้ประเด็นหลักก็คือว่าเราจะมาจัดทีมกันนะครับ ว่าจัดทีม ทีมที่ดีที่สุดในในคลังนักเตะที่ผมมีนะครับ ก็จะเอามาลงทีมทุกคนเลย ก็มาดูกันครับว่าจะเป็นยังไง ก็จะจับยัดลงให้หมดเลยนะครับว่า stat คนไหนดีสุดก็จับลงทีมให้หมดเลย ครับก็มาเริ่มกันครับ ก็ตอนนี้เดี๋ยวจะทยอยใส่ให้ดูไปเลยนะครับ ว่ามีใครกันบ้างในทีม แค่กองหน้าเราตอนนี้ก็ร้อยขึ้นทุกคนแล้วนะครับ ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากๆ ต่อไปต้องโรนัลดินโญ่เท่านั้น เดี๋ยวไปเปลี่ยนโมเดลทีมนะครับ จะได้ขึ้นเป็นหลักร้อย กองกลางตัวรับกองกลางตัวรับ เดี๋ยวต้องมาเช็คว่าเรามีใครบ้างนะครับ position แต่มันก็ไม่เรียงค่าพลังให้เราต้อง overall rating นี่แหละครับ ตอนนี้กองหลังที่ดีที่สุดเรา stat เก้าสิบเจ็ด นะครับ เป็นรูเบน ดิอาสส่วนกลางรับที่ดีที่สุดของเราตอนนี้ เป็นพาทริก เวียร่านะครับ ถ้าเท่าที่ดูมาก็นี้ไม่ได้จำกัดว่าจะเป็นฟีเจอร์หรือจะเป็นอะไรนะครับ ก็จัดตามค่าพลังนักเตะที่สูงที่สุดในทีมนะครับ ส่วนกลางคู่อีกคนนึงขอขอเป็น ซี เอ็ม เอฟ เฉยๆนะครับ ดี เอ็ม เอฟ ตอนนี้เป็น วี เอ ร่าแล้ว เพื่อสมดุลทีมด้วยนะครับ ขอเป็นเอ่อคิมมิดกับเบคแฮม stat เท่ากันเลย แต่ถ้าโยกเบคแฮมไปเล่นเป็น ดี เอ็ม เอฟ เราก็จะได้ stat ลอยนะครับ ก็ ถือว่าโอเคนะครับ เพราะว่าเป้าหมายเราคือ ทำให้นักเตะแต่ละตำแหน่งสูงที่สุดนะครับ ส่วนต่อไปก็คือแบ็กซ้ายนะครับ แบ็กซ้ายจำได้ว่ามีอัลฟอนโซเดวีส์ครับนี่ ร่างนี้ เก้าสิบเจ็ด เลยนะครับ เอาเรื่อง แบ็กขวาไม่ต้องพูดถึงครับ เบคแฮมในร่าง แบ็กขวาถือว่าโหดจัดๆ ใครที่ชอบ ให้ แบ็กเติมเกมบุกมาเปิดนะครับ ถือว่าสุดยอด เดี๋ยวกองหลังคู่ดีอาร์ของเราอีกคนจะเป็น เอ่อ คือมันมีระหว่างลามอสกับ เบคเคนบาวเวอร์นะครับ ซึ่งถ้าให้ผมเลือกผมก็คงเลือกเบคเคนบาวเวอร์นะครับ แต่ต้องดูว่าสไตล์การเล่นนี่มัน รูเบนดิอาสมัน เอ่อ Destroyer นะครับ ก็ต้องเป็น เป็นเบคเคนบาวเวอร์เท่านั้นนะครับ ถ้าเสียงแปลกๆก็ขออภัยล่วงหน้าไว้ด้วยนะครับ ก็ เจ็บคอด้วยนิดหนึ่ง ก็ได้หนึ่งทีมแล้วนะครับ หนึ่งทีม สิบเอ็ด ตัวจริงนะครับ ที่ดีที่สุดในแต่ละตำแหน่ง อ้อ ลืมไปเลยว่าเราขาดประตู ประตูเราต้องเป็นแทสเตเกนนะครับ พอดีเปิดคูตัวล่าง เก้าสิบหก ไม่ได้ เดี๋ยวสเตเกนอยู่ไหนนะ อ๋อ อยู่นี่ ครับ เป็นแทสเตเกนนะครับ ก็เราได้มาชุดหนึ่งแล้วนะครับ ส่วนสำรอง ผมจะจัดอัตราส่วน กองหน้า สาม กองกลาง สอง และ กองหลังอีก สอง นะครับ หน้า สาม กลาง สอง หลังอีก สอง นะครับ เพื่อสมดุลทีมนะครับ กองหน้า สาม คน กองหน้า กองหน้าผมก็ใช้ เอ็มบัปเป้ร่างใหม่นะครับ ถือว่าเอามาลองด้วย นี่ครับเพิ่งได้มาได้มาซ้ำด้วยนะครับ ที่เปิดแพ็คไปถือว่า ดวงไม่ดี หรือดี เพราะบางคนก็อยากได้ เอ็มบัปเป้ ถ้าเอาไปแบ่งคนที่ ไม่ได้ก็คงน่าจะดีกว่านะครับ ก็เป็นตัวที่สองผมใช้เป็นมาราโดน่าร่าง หนึ่งร้อยนะครับ แล้วก็ กองหน้าอีกคนผมใช้เป็น ฟานบาสเทนนะครับ ส่วนกองกลาง กองกลางตัวลุกนะครับ ผมใช้เป็นเมสันเมาส์นะครับ สแตท เก้าสิบแปด สูงมาก และกองกลางอีกคนผมใช้เป็นจอชัวคิมมิดนะครับ ร่างนี้ก็ เก้าสิบแปด โหดเอาเรื่องอยู่ ส่วน หน้า สาม กลาง สอง แล้วก็กองหลังนะครับ กองหลังอีกคนต้องเป็นลามอสแล้วครับ จังหวะนี้ ลามอสนี่ ลามอสร่างแรกที่ผมเปิดได้เลยนะครับ แล้วก็หลังอีกคนผมขอใช้เป็น เอ่อ ลามอสต้องมีแคมเบลนะครับ ตัน เก้าสิบห้า เอ้ฟันไดสิ นี่ฟันไดเก้าสิบหกนะครับ ลืมไปเลยว่า นี่ขนาดร่างธรรมดานะครับ ยัง stat สูง เก้าสิบหก feature นี่หนักเข้าไปอีก ถือว่าใครมี feature ฟันไดนี่ผมอิจฉามากๆเลยครับ ถือว่าดวงดีมากๆ ก็ stat โดยรวมตอนนี้ผม ห้าพันหนึ่งร้อยสิบสี่ นะครับ ก็โมเดลทีมเป็น อาร์เซนอลนะครับ แต่เดี๋ยวผมจะไปเปลี่ยนเป็น ต้องเปลี่ยนเป็นแมนยูนะครับ เพราะว่าแมนยูซ้ำสองคนจะได้ จะได้เห็นค่าพลังที่สูงที่สุดนะครับ ก็เดี๋ยวไปปรับเปลี่ยนกันนะครับว่าหลังจากเปลี่ยนเป็นแมนยูแล้วจะค่าพลังทีมโดยรวมจะเท่าไหร่ครับ ก็แมนยูก็มาลุ้นครับว่าจะเป็นหวยออกเลขอะไรนะครับ ห้าพันหนึ่งร้อยสอง นะครับ ห้าพันหนึ่งร้อยสอง เอ๊ะ ตอนแรกผม ผมมองผิดหรือเปล่านะว่ามันมากกว่าหรือมันน้อยกว่า ขอลองเปลี่ยนกลับเป็นอาร์เซนอลนะครับ อันนี้ถ้าเป็นแมนยูมัน ห้าหนึ่งศูนย์สอง ห้าหนึ่งศูนย์สอง เอ่อ อาร์เซนอลมัน อ้าว กลายเป็นว่าถ้าเพิ่มให้วิเอร่ามัน boost ได้ดีกว่านะครับ อาจจะเป็นเพราะว่าโดยรวมของทีมด้วยนะครับ เพราะว่าถ้าเราพอวิเอร่ามันตัน เก้าสิบเจ็ด แล้วมันฉุดทีมไว้ครับ ก็เลย boost วิเอร่าดีกว่านะครับ ก็เดี๋ยวก็จะมาลองเล่นหนึ่งตานะครับ ว่าจะเป็นไงเล่นในออนไลน์เนี่ยแหละครับ กดผิดแอะมาครับ เพิ่งขึ้น หนึ่งพันสี่ร้อย มาสดๆร้อนๆเลย ก็เพื่อนๆที่เล่นอันนี้แจ้งเตือนนะครับ ก็เพื่อนๆที่เล่น eFootball Pro รอบสองและผ่านเข้ารอบไปนะครับ ก็อย่าลืมไปปั่นอีเวนต์กันนะครับ ก็มันมีให้เล่นห้า ห้ารอบเหมือนเดิมเลย รอบแรกก็ยิงประตูหนึ่ง รอบสองก็ชนะหนึ่งนัดเพื่อชนะหนึ่งนัดเพื่อเข้ารอบที่สามนะครับ ก็ ทำตามเงื่อนไขแต่ละอันก็จะได้เลื่อนระดับไปเรื่อยๆนะครับ ก็อย่าลืมไปปั่นกันนะครับ โอ้ แบ็กซ้ายหัวตก โยกบาวเวอร์ไปเล่นก่อนละกัน แล้วก็ต้องฟันได้นะครับ เพื่อจะได้ให้หลังไม่รั่ว สเตเก้นคงไม่เปลี่ยนนะครับ เพราะว่าไม่ได้เอาสำรองประตูมาเลย โหเขาตำนานทั้งทีมนะครับ ผสมผสานระหว่าง ไอคอนิกกับบอลทองนะครับ ก็มาดูกันครับว่าจะเป็นยังไง น่าจะตึงพอสมควรนะครับเกมนี้ มาครับ เริ่มเกมครับ ใครที่กดแรงแล้วมาเจอผมก็อย่าลืมกด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับ เผื่อผมตัดคลิปมาลงจะได้มาเจอกันนะครับ มาครับ เริ่มเกม ไปก็ค่อยๆต่อบอล สวยครับ โอ้ ผมเปิดกดส่ง สวย ทำทางให้ อาโน ยิง โอเคครับ ได้ทักทายโดยการเตะมุมครับ เตะมุมครั้งแรก โอ้โห โรนัลดินโญ่ งง เหินไปหน่อยนะครับ มาครับ เขาเปิดสวน โอเค โรนัลดินโญ่เก็บบอล วีล่า จ่ายติดชาวี่นะครับ โยฮันคอฟ โอเค โรนัลดินโญ่ตัดคืนได้ ทะลุให้เบคแฮมนะครับ สวย โอเค หลุดครับแบบนี้ ขอลองยิงไกลหน่อย โอเค ถือว่าทำจังหวะช้าไปหนึ่งจังหวะนะครับ ก็มาดูเตะมุมครับว่าจะเป็นไง โหม่งสกัดออกมาได้นะครับ เบคเคนบาวเวอร์ โอ้ โดนตัดได้ จะเป็นจังหวะสวนของเขาแล้วครับ โอเค หยุดไว้ได้นะครับ โอเค ค่อยๆต่อบอล โอเค หลุด โอ้ กระตุกด้วยนะครับ นิดนึง จ่ายติดรุดกุลิตนะครับ ก็เป็นลูกทุ่ม โดยรวมยังครองเกมได้นะครับ ตอนนี้ยังถือว่าควบคุมได้อยู่ แต่ก็ต้องระวังลูกสวนนะครับ อาโน่เปิดบอลให้ อันซูฟาติติดนะครับ แต่ตอนนี้เขาก็จะเปิดบอลสวนแล้วนะครับ โอเค ฟันได้ตัดได้ครับ ให้วิเอล่า เบคแฮมจ่ายต่อ โอ้ ไปเลี้ยง เขาเปิดบอลยาวมา โอเค รูเบนเดียสตัดได้นะครับ ตอกส้นไปให้เบคแฮม จ่ายขึ้นไป โอ้ ติดใครเอ่ย น่าจะคัมเบลนะครับ โอเค รูเบนเดียส โอ้ ถึงไหม โอ้ เขาใช้ skill สวยครับ ต้องใจเย็นนะครับ จังหวะนี้ โอ้ ยิงออกไปครับผม ถือว่าโชคดีนะครับ ก็ผมก็พรวดไปนิดนึง ดึงกองหลังขึ้นมาตัดทุกคนเลย ใช่ติดนะครับตอนนี้ รูเบนเดียสตัดไว้ได้ สวยออกไปที่ อันซูฟาติครับ โอเค ถึงไหม ถึงไหม เป็นเตะมุมครับผม เตะมุมจังหวะสุดท้ายนะครับ ก่อนหมดครึ่งแรก มาดูกันครับว่าจะเป็นไง อ้าว เกิดอาการกระตุกโอ้เน็ตผม นี่ครับ ตอนนี้เน็ตก็สัญญาณดีขึ้นนะครับ เริ่มครึ่งหลังนะครับ ฝั่งเขาได้เขี่ยบอล อ่า โดนทักทายด้วยจังหวะเขี่ย โดนนำแล้วครับ บุก สไตล์ผมคือบุกทั้งเกม บุกทั้งเกมแล้วก็แต่ก็ไม่ได้ประตู โอเค ดีครับ ถือว่า โอเค ค่อยๆไหลออกไป ถึง โอ้ จ่ายติดนะครับ โอ้โห สองศูนย์ครับ ตอนนี้อาการเริ่มหนักแล้ว จ่ายติดดื้อๆเลยครับ ต้องลูกแรกต้องมาไวๆแล้วครับตอนนี้ โอเคครับ เมสซี่ โอ้โห เมสซี่ยิงอัดเสาครับ ดวงคงไม่น่าชนะแล้วครับวันนี้ อืม เขายิงออกไปนะครับ ลูกแรกยังไม่มาเลยครับ ลูกแรกใกล้เคียงสุดของเราตอนนี้คือยิงอัดเสานะครับ จ่ายพลาดกันเองนะครับตอนนี้ เปิดยาวไปที่เมสซี่ไม่ถึง อืม จ่ายติด มาครับ ลูกแรกมาแล้ว ลุ้นเสมอนะครับ โอ้โห จ่ายช้าไปจังหวะหนึ่งนะครับ โอ้ โอ้โห ติดเซฟนะครับ ต้องรีบเปิดแล้วครับตอนนี้ ไม่น่าทันแล้วครับ เขาเตะออกเลย ก็ จบไปเป็นที่เรียบร้อยครับ ก็แพ้ไปสองประตูต่อหนึ่งนะครับ ก็ โอกาสบุกเท่ากันนะครับ แต่จังหวะเขาคมกว่าสองลูก ก็ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์นะครับ ฝากกดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ